สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเจนิสตาเหล่าสมบูรณ์ เป็นนักเรียนแกนนำของห้องม2/6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชุรีพรสุวรรณปรีชา เป็นนักเรียนแกนนำของห้องม2/6 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม ในหัวข้อเรื่อง 2/6 Attend Classes on Time ค่ะ
ที่มาของโครงงานนี้นะคะ นักเรียนห้องม2/6 มีการเข้าเรียนสาย เข้าเรียนไม่ครบ หรือไม่ตรงเวลา เพราะนักเรียนบางคนจำเวลาเรียนไม่ได้ หรือตื่นไม่ทันเวลา และบางคนอินเทอร์เน็ต หรือ Microsoft Teams ยังมีปัญหาอยู่ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนห้องม2/6 เข้าเรียนตรงเวลา เข้าเรียนเพิ่มมากขึ้น และมีความพร้อมในการเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ เป้าหมายนะคะ เป้าหมายทางเชิงประมาณ นักเรียนห้องม2/6 จำนวน 43 คน ร้อยละของนักเรียนทั้งหมด เป้าหมายทางเชิงคุณภาพ นักเรียนห้องม2/6 เข้าเรียนตรงเวลาและเข้าเรียนทุกคนค่ะ
หลักธรรมพระราชดำรัสนะคะ สัปปุริสธรรม 7 กาลัญญุตา คุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน ใฝ่เรียนรู้เข้าห้องเรียนตรงเวลาค่ะ วิธีการแก้ไขปัญหา เราจะคอยสังเกตเช็คว่านักเรียนคนใดยังมีปัญหาในการเข้าเรียนช้า หรืออินเทอร์เน็ตและ Microsoft Teams เนี่ยยังมีปัญหาอยู่ค่ะ
หลักการดำเนินงานนะคะ พวกเราจะเก็บข้อมูลว่าเพื่อนคนไหนยังเข้าเรียนช้า หากถึงเวลาเรียนแล้วพบว่ายังมีเพื่อนที่ยังไม่เข้า ให้กดเชิญในทีมค่ะ และคอยสังเกตและถามเพื่อนว่าใครที่มีปัญหาเข้าทีมไม่ได้ หรืออินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ เราจะแจ้งคุณครูผู้ดูแลระบบให้แก้ไข และถ้าหากยังมีเพื่อนคนใดในห้อง ที่ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมยังไม่เข้าเรียน จึงจะแจ้งคุณครูที่ปรึกษาให้ถามทางผู้ปกครองค่ะ
ผลการดำเนินงานนะคะ นี่เป็นกราฟจำนวนเปอร์เซ็นต์จากการสังเกตพฤติกรรมการเข้าเรียนออนไลน์ของเพื่อนในห้องม2/6 ค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน ผลสังเกตการสอบถามสรุปได้ว่า นักเรียนห้องม2/6 เข้าเรียนออนไลน์ตรงเวลามากขึ้น มีการพูดคุยตอบคำถามกับคุณครูแต่ละวิชามากกว่าแต่ก่อน มีการส่งงานตรงเวลามากขึ้น ข้อเสนอแนะนะคะ การทำโครงงานนี้มีหัวข้อที่ 2 ที่คะแนนไม่เป็นที่น่าพอใจ ที่มีคะแนนเชิงลบค่อนข้างมากกว่าค่ะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ